หนังฟอร์มยักษ์ปีหน้าทั้งไทยและเทศจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปดูกันเลย
สำหรับใครที่ดูอวตารแล้วนะครับก็จะได้เห็น teaser ของ Avenger Doomsday นะครับผมก็คือความตื่นเต้นคือเราจะได้บทของดร. Doomsday ที่แสดงโดยโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์
ว้าว
กลับมา นั่นเองก็เป็นวายร้ายที่ฉลาดที่สุดในจักรวาล
โอ้โห
แล้วก็เราจะเห็นในช่วง teaser ด้วยก็คือสตีฟโรเจอร์จะกลับมา
นี่ตัวละคร
ใช
ห่ลักกลับมา comeback นะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Super Mario Galaxy เด็กหนวดทุกคนอาจจะชอบแฟนเกม
อันนี้
จะได้เห็นเจ้าหญิงโรซาลีนากลับมา
โอ้นี่ถือว่า peak เลยนะ
ถูกต้อง
ของภาคนี้สำหรับแฟนเกมมาริโอเอาตัวอย่างที่เพิ่งปล่อยมาเลยไหมหลังอวตาร prologue ของ The Odyssey หนังของเสด็จพ่อโนแลน
อืม
ที่จะเกี่ยวกับสงครามในยุคนั้นเลย นะครับจักรวรรดิต่างๆถ้าเกิดใครที่ได้ไปดู IMAX แล้วจะมีตัวอย่าง prologue ตัวเปิดบอกเลยครับว่าแค่5นาทีที่ได้สัมผัสเนี่ยขนลุกมากๆคุณ
อุ้ย
มันสุดมากๆไม่ควรพลาดเลยครับต่อมาเป็นหนังเกี่ยวกับดนตรีครับ
อ๋อดนตรีด้วย
ใช่ไมเคิลหรือไมเคิลแจ็คสันนั่นเอง
เอ้า
ราชาเพลงป๊อปนะครับกำลังจะออกมาให้ทุกคนได้ดูในเวอร์ชั่นหนัง
อืม
แล้วคนที่แสดงเนี่ยคือหลานของไมเคิลแจ็คสันด้วยนะ
โอ้
น่าสนใจมากหนังไทยเรื่องไหนที่น่าดูบ้างสำหรับคุณ
สแกรั่ว The Movie
น่าสนใจน่าสนใจ
คุณอาจจะไม่เคยเห็นสแกรั่ว The Movie คือการเอากิมมิคของหนังไทยแต่ละเรื่องมายำรวมกันในหนังเรื่องนี้
โอ
ถ้าใครยังไม่ดู
้
teaser ให้ไปดูนะ เกี่ยวกับสแกรั่ว The Movie รับรองว่าสนุกแน่งานนี้
teaser เพิ่งปล่อยมาได้สักพักนะลองไปดูกันได้น่าดูอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องแล้วของคุณล่ะครับ
ครับ
หนังไทย The Best ของคุณ
ผมให้ภาคต่อเลยแล้วกันนะครับกับหนัง800ล้านอย่างสัปเหร่อภาค2 ภาคแรกนี้ทำรายได้ถล่มทลายมาก
อืม ใช่
และนี่คือทั้งหมดของหนังในปีหน้าที่เรา list มาให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ